ตอนนี้คีย์บอร์ดกับกล้องเนี่ยน่าจะน้ำหนักพอๆกัน <laughs> โคตรหนักเลยนะเลนเลนใหม่ซื้อมาหนักมากแอมโชว์หน่อย เนี่ยยกเป็นดัมเบลได้เลยนะครับหนักมากน้องแก้มได้อะไรกินลูก
น้ำค่ะ
น้ำตบ <laughs> ตบตบ ตบ
ชาเย็นค่ะ
อ๋อชาเย็น พูดไม่ออกไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีตอนนี้ แดดมันไม่ออกนะแต่มันแบบ อือมันมันอบไม่มีคือไม่มีลมอ่ะ แต่แต่บางคนยังยังผ่องอยู่เลยบางคนเหงื่อเหงื่อไม่มีกับเขาเลย หนูหนูไม่มีรูขุมขนเลยลูก
คุณหมูคะ
<laughs> ยังผ่องอยู่เลยครับแม่
คุณหมูคะเดี๋ยวอุปชัยมา แม่ขอเล่นต่อแป๊บหนึ่งเวลาหน้าเข้าไปแล้วเดี๋ยวแม่โอนให้นะตังค์อ่ะ
อ๋อได้ครับแม่
อ่า เดี๋ยวขอน้องๆยังไม่ค่ะ
ครับ ตอนนี้อุปชายังไม่มาใช่ไหม
ขอ
ได้ครับ
ขอขอหางเครื่องเขาขอเล่นมันๆตรง
ไม่ไม่มีปัญหาไหมจัดให้ครับ
โอเคเนาะ เดี๋ยวตังค์เดี๋ยวแม่โอนใส่บัญชีให้เลย
ได้ครับแม่
เพลงอะไรอ่ะ ขอให้รวยชุดโปรยทานอ่ะ ชุดเลยนะ สิบสี่
อ่าเตรียมนาคจะไปแล้วนาคจะไปแล้วเตรียมครับ ทีหลังทีหลังไม่เอามาแล้ววงนี้คนแก่จะตายหมดเลย ได้ เรื่องชุดโปรยทานนี่แหละขอให้รวย ถ้าเก้ารอบมีตาย แต่วงตาย ฮะแต่วงตายทั้งคนเต้นทั้งแต่ เอามา ยังไม่ต้องเล่น ยังไม่ต้องเล่นคำวอนนะ ไปที่สิบสิบสองไปที่สิบสอง ยังไม่เล่นคำวอนไปสิบสองที่บ้านเกิด ยังไม่เล่นคำวอนก่อนลา ช่วงนี้เล่นรอพระอุปชานะครับเล่นรอพระ พระอุปชาน่าจะมาแล้วเห็นเดินเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยน่าจะใช่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
โอเคเป็นงานแรกที่ไม่ได้เล่น <laughs> ไม่เล่นคำวอน ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอขึ้นไปกลับไปลาแม่ก่อนนะครับ อู้คงไม่ได้ขึ้นไปฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยครับผมครับ เดี๋ยวผมจะได้เดินทางกลับพอดีครับ ปาลาเจ้าภาพก่อนลูก
คนไหนจ่ายตังค์ค่อยลา
<laughs>
ใครจ่ายตังค์ค่อยลาคนนั้นละ
คนจ่ายตังค์อยู่ในโบสถ์ <laughs> ก็ เราเริ่มแห่ตอน แปดโมงห้านาที เราหยุดตอนเก้าโมงนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงแต่เหมือนนานมาก <laughs> อากาศมันอบอ้าวเนาะ แต่ถ้าถ้ามีแดดเราจะแย่กว่านี้ว่าดีดีดีว่าได้ร่มต้นโพสวัสดีครับ
หายากนะวงแห่นาคเล่นแล้วนางรำ
อ๋อ ครับ น้องอยู่แถวนี้นะ โอเคปิดคลิปก่อนเครื่องร้อนมาก ครับผมสำหรับ งานแห่นาค และงานรับนาคงานโกนผมนาคงานสารพัดแห่ที่นี่โหวันนี้เล่นครบรถเลยมางานนี้ นะเราได้สัมผัสอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เจ้าภาพ เจ้าภาพขอให้เล่นอ่าเขาเรียกขอให้เล่นรับทำขวัญนาคด้วยแต่ว่าเราบอกเล่นไม่ได้เจ้าภาพก็เลยหาวงมาต่างหาก ก็คือเต็มที่งานนี้เต็มที่เจ้าภาพเต็มที่กับเรามากๆนะครับขอบพระคุณท่านเจ้าภาพนะคุณแม่ผมไม่ได้ถามชื่อนะครับเรียกแต่คุณแม่คุณแม่มาตั้งแต่ตอนติดต่องานแล้วเพราะเขาพูดดีมากนะ พูดจาดีแล้วก็อัธยาศัยดีนะยิ้มแย้มตลอดเวลาไม่มีการอารมณ์เสียใส่เราไม่มีการกระโชกโฮกฮากนะครับ นะอาหารอร่อยด้วยโห finale เลยที่นี่ เออสุดสุดแล้วสุดแล้วเอา หญิงหญิงกลับไปเอาห่อหมกไหม
สั่งสั่งเขาไว้ให้ทำห่อหมก
<laughs> เออเนียนแอบเนียนกลับไปขอห่อหมกที่บ้าน
เอาเยอะ
<laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ มีใครจะเดินทางกลับต่างจังหวัดมั้ง
ๆกลับค่ะกลับกลับระยอง
ออมเหรอออมกลับที่ไหน ออมกลับสระแก้ว
กลับระยอง
กลับระยองต่างจังหวัด
กลับชลบุรี
กลับชลบุรีอ่ะก็ต่างจังหวัด ช้างกลับที่ไหน กลับชนอ่ะ
ระยองครับ
กลับระยอง
ระยองค่ะ
กลับระยอง
ชลบุรี
กลับชน
สระแก้วค่ะ
กลับชนแสดงว่าทุกคนกลับต่างจังหวัดหมดเลยฮะ กลับเขาค้อวิเพชรบูรณ์เขาห้ามเข้า เขาห้าม เขาห้ามคนประหลาดเข้า
ขี่เครื่องบินเข้าครับ ไปเช่าเครื่องบินเข้า
<laughs> เฮ้ยนี่อาการมาเลยเนี่ยเขาบอกว่าต้องจะตาแดงแล้วก็มีผื่นขึ้น อาการใหม่ของโควิดจริงๆพี่จริงๆนะเนี่ย งานงานนี้แก้มไม่ได้สะพายคีย์บอร์ดให้พี่แอมแล้วหลังจากเลิกเล่น เพราะว่าสะพายของตัวเองครับผม
ไอ้แก้มเกลียดโซฟาของ
นี่แหละ
เฮ้ยลบ
ครูว่าตอนนี้ตอนนี้คีย์บอร์ดกับกล้องเนี่ยน่าจะน้ำหนักพอๆกัน <laughs> โคตรหนักเลยนะเลนเลนใหม่ที่มาหนักมากแอมโชว์หน่อย เนี่ยยกเป็นดัมเบลได้เลยนะครับเนี่ยหนักมาก เออแก้มแก้มเกตบ่นแล้วตอนนี้แรกๆไม่บ่นหรอกชอบซูมดี ระยะซูมแบบมหาศาล เออเล่นไปเล่นมาชักไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่บ้านลาดกระทิงนะครับพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับแวะมาเยี่ยมเยือนเราแล้วก็มาเลี้ยงน้ำเรานะที่นี่คาเฟ่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆวัดเลยอยู่ทางออกวัดเลยนะออกจากวัดลาดกระทิงมาถึงถนนใหญ่ก็จะเห็นเลยนะครับคาเฟ่นี้มีชื่อว่าคาเฟ่ ลันลาบายนะครับลันลาบาย เจียวได้อะไรกินลูก นมเย็น อ๋อดินลอกแบบพี่ออม หรือพี่ออมลอกแบบหนู
สั่งก่อน
อ๋อ ใช้ได้นะครับนี่หมูสั่ง เอสเย็นมา เป็นอีกร้านหนึ่งที่กาแฟอร่อยมากนะครับ เนี่ยเป็นร้านที่สองแหละที่ถูกใจนะร้านแรกก็อยู่ที่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ นะรสชาติที่เราถูกถูกปากถูกคอเนาะ แต่บางร้านก็มันแรงเกินไปนะครับก็แล้วแต่ใครชอบบางบางคนก็ชอบแรงๆอย่างเราก็พอซอฟๆไว้ก่อน <laughs> ตะวันได้อะไรกิน
เออ
อเมริกาโน่ครับ
สหรัฐอเมริกา
อะไรนะ
เออ United States อะ
United States of
of no
<laughs> ต่อต้านอเมริกานี่หว่าเนี่ยไอ้พวกนี้ต่อต้านอเมริกา
ยังงงอยู่
อเมริกา no
อเมริกาโน่ไง
no อเมริกา
อ๋อ ต่อต้านอเมริกา
เออเอ้ยเดี๋ยวไอพีไอพีเริ่มไม่เริ่มไม่ไหวแล้วตอนนี้ ต้องพาไอพีกลับไปนอน เมื่อคืนได้นอนปะ
เมื่อคืนนอนอยู่ครับ
อ๋อ
สี่ทุ่มครับ
นอนสี่ทุ่มโอ้ถึงว่าหลอนหลอนครูครูอาบน้ำห้าทุ่มนี้หลอนเลย
ใช่ครับผมว่าอยู่ใครอาบน้ำตอนนี้
<laughs> เสียงมันอยู่ใกล้ๆนะเวลาอาบน้ำกัน
เสียงทะลุอะ
นี่ นี่มื้อนี้มื้อนี้ขอบคุณขอบคุณพี่อ้นนะครับผม ขอบคุณพี่อ้นเป็น เอฟ ซี อยู่แถวนี้เนาะพี่อ้นเนาะครับ เอฟ ซี ฉะเชิงเทรา นะก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เราได้มาฉะเชิงเทรานะครับ ช่วงนี้ทัวร์บ่อย หมดยังเนี่ยงานฉะเชิงเทราหมดยัง
เหลือ ใกล้สิ้นปีนึงครับ
เออว่ะเหลือเหลือวัดบางกระเจ็ดวัดบางกระเจ็ดมาอีกแล้ว ช่างไก่เขาบอกโอ้โหไม่ยอมครั้งที่แล้วสามรอบนางรำยังไม่สะใจ ครั้งนี้ขอห้ารอบเลย <laughs> แล้วโบสถ์ใหญ่มากวัดบางกระเจ็ดโบสถ์โคตรใหญ่ เดินกว่าจะรอบอ่ะ น้องแก้มได้อะไรกินลูก
น้ำค่ะ
นะตบ <laughs> ตบตบ ตบ
ชาเย็นค่ะ
อ๋อชาเย็นแอมอะไรนะทบทบทวนสิ่งที่เราสั่งไปหน่อยสิลูก
นมสดคาราเมล
นมสดคาราเมล ไม่ถามมึงหรอก อ้าว
ชาเย็นค่ะ
เฮ้ยทำไมมีหลอดเล็กหลอดใหญ่วะ
อ้าว
เออวะ นี่เขามีหลอดใหญ่กันไม่ได้หลอดเล็กอะ
ก็ว่าอยู่กินไม่สะใจเลย
เออ แล้วเอาพวกพวกนี้ อ่าถ้าหลอดเล็กๆต้องปากเล็กพวกเปรตพวกเปรต <laughs> พวกเปรตจะปากเล็กเท่ารูเข็ม
แล้วหนูเป็นอะไร
เออ อันนี้สัมภเวสี
มันก็ไม่ต่างอะไรกันเลย
สัมภเวสีปากเล็ก
ไม่ต่างอะไรกันเลยนะ
นี่ครับดูแลน้องดีมากครับผมน้องหญิง
ผมไม่ได้ดูแลค่ะ
มาลงมาลงมา โชว์แก้วโชว์แก้ว
เดี๋ยวครูเกรงใจเขาเนี่ยเขานั่ง
ครับเชิญครับ
ครับ
ไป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  เดี๋ยวไปเอาของก่อน มาขอบคุณเจ้าภาพก่อนเลยขอบคุณเจ้าภาพก่อน
ครับผมครับ
อันนี้เรียกอะไรเนี่ย
กังหันลม
ฮะ
กังหันค่ะ
กัง อ่ากังหันจริงๆด้วย <laughs> อันนี้กังหันเนี่ย เดี๋ยวเราจะกางปีกกันไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาเอาเอาออกได้ไหมคะ งูมันไม่ถ่ายเท
ไม่ได้
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเราจะไม่มักง่ายแบบนั้น
น่า อะไร อยากกินสับปะรดอ่ะ
ห้ากะโหลกให้เท่าไหร่ ให้สี่อ่ะหักไปหนึ่งเพราะว่า
หนูไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบรสนี้ แก้ม ให้กี่กะโหลก
กะโหลกเดียวพอค่ะเพราะหนูมีหนึ่งหัว
ใจร้าย
มีหนึ่งหัวหนูเลยให้หนึ่งกะโหลก
เหรอ
ใช่ ถ้าสมมติมีห้าคนก็ให้ห้ากะโหลก
อะไรของมึงวะเนี่ย
ก็กะโหลกกะโหลก
ให้คะแนนให้คะแนนเขา
อ๋อให้คะแนน
ไฟ นอกจากปึกแล้วมึงยังซัวอีกเนาะอาเด็กด่ามึงเอ้ย
พอแล้วพอแล้วก็ได้
น้ำแข็งยังอยู่ไหม
อยู่ขอถุงหนึ่ง
อยู่ครับ
เออเอาใส่ถุงกลับไปด้วยเผื่อได้กินสักหยดก็ยังดี เป็นไงครับ
ชื่นใจ
อร่อยกว่ากาแฟไหมครับ
ชื่นใจ
มันมันคนคนละแบบไง
เราจะไม่ เราจะไม่เปรียบเทียบเราจะไม่เปรียบเทียบ
คนละแบบเหมือนเราต้องการน้ำเย็นอย่างเงี้ยเรากินน้ำเย็นเราสดชื่นแล้วกินโค้กเราแบบได้รสชาติ
อืม อ่าอยู่เป็นอยู่เป็น
กินด้วยดิ
ได้ครับฟรีสไตล์เลยครับไม่เราไม่มีพิธีการแล้วตอนนี้
ถอดเสื้อไปเลย
ถอดเสื้อเออถอดเสื้อ
ปะแป้งเลย กลาง
คิดถึงบ้านไหม เหรอเคยออกจากบ้านมานานขนาดนี้ไหม <laughs> ประสบการณ์ชีวิตครับผม เหมือนทัวร์ฝรั่งเลยอะ
เอ้ยออกไปกูจะเล่นกับมัน
ใส่กระเป๋าคนละใบแล้วก็เสื้อไอเนี้ยเหมือนจะไปทะเล
เออ ทัวร์ฝรั่งที่มากับรถสองแถวอะ <laughs> อะไรเขาเรียกอะไรเด็กแซฟเด็กแซฟ บูเจ๋งว่ะกั้ง โอ้ไม่กวาดกวาดรถด้วย โคตรเจ๋งเลย
อีกสองใบ
พี่พี่จับอันนี้จับไม้ไว้หน่อยจะขึ้น
พี่ออกมาก่อนได้ไหม
ในนี้มีแก้วนะอันนี้มีแก้ว
ไปกว่า
ซุกๆเข้าไปข้างในไม่ให้มันกระแทก นี่ครับเราเจอด่านตรวจครับผมมาดูว่า
มาดูว่า
เป็นด่านใหญ่ครับตำรวจเขาจะเรียกเราไหมครับ ไม่โดนครับผมโอ้โหรอดครับผม
ไม่
เรียบร้อย